สวัสดีครับมื้อนี้ เอ่อมายิงปลานะครับพี่น้อง มาหาปลาไก่นะครับ ตากแดดจนเซานะครับพี่น้องร้อนคัก เพิ่งมาได้สวัสดีพี่น้องนะครับผม นี่นะครับไม้นะครับ เป็นไม้บุงนะครับผมที่มีปลากายขึ้นนะครับ เอ่อก็ก็ขึ้นดีอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ว่าตัวเร็วตัวตัวบ่เร็วนะครับ แล้วก็ได้ยืนฟังนะครับพี่น้องได้ยืนฟัง พ่อลูกสองก็สับไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันเลยนะครับผม ว่า เอ่อยิงจังใดนะครับพี่น้อง <laughs> ปลามันขึ้นจังใดนะครับ เทคนิคก็ ก็บ่บ่มีหยังหลายนะครับผมก็ยิงเพื่อๆนะครับผม ยิงลายนอนนี่ก็ต้องใช้ความเร็วหน่อยๆนะครับผม เพราะว่าเราเราบ่ได้อยู่สูง คืออยู่เทิงต้นไม้นะครับ อันนี้ยืนพื้นนะครับ ก็ต้องใช้ ความเร็วจักหน่อยนะครับ กับจับทางปลาให้ดีนะครับผม จึงจะยิงโดนนะครับว่าจะยิงโดนก็ยากเติบอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับผมว่า พ่อลูกสองยิงจังใดนะครับผม ไปกันเลยครับ โอ้ยขึ้น ตันนี่ตั้งตัวอยู่ โอ้โห อืม ขึ้นได้ไหลเมีย ยังคือตกต่ำคักสิ โดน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  โดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยว สับอย่างเดียว เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ทันดึงไป ว่าจักอยู่บ่อยู่ครับพี่น้อง พ่อลูกสองบ่ดึงเลย อยู่เด้อ ติดใส่วะ เรียบร้อย ตัวแรกครับ เดี๋ยวเอาเนี่ยจังหน่อยนะ ห้อยสันครับสบาย ค่าอันนี้เพิ่นได้บัตร โอ้ยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ลงออกกันนะครับ ลืมโทรศัพท์ซะ หลอดเหี่ยวแล้วพี่น้องแต่อย่าว่าหลอดเหี่ยวสมมติว่าเดียวกัน อืม อ่า เรียบร้อยครับ ติดดี นี่นะครับใส่ปลา เขาสันนะครับห้อยสันเลย ดอกหนึ่งเขาสันทั้งสองนะครับ เดี๋ยวดอกดอก โอ้นี่ยิงดอกแรกดอกแรกนี่เขาสันนี่นะครับ อันนี้ดอกซ้ำนะครับ สุดยอดครับ แต้มแรกวันนี้มาแล้ว นี่ครับแต้มแรก นี่นะครับใส่ประมาณสองกิโลนี่นะครับ คุณหน้านะครับหน้า นักล่าบันพันนะครับ มานำกันนะครับผมวันนี้ มาพอกันยี่พี่นะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผมปลากำลังขึ้นดีนะครับ เดี๋ยวเธอมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผม จัดไปครับผม ฟ้าก็ฮ้องมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำไปกินกันนะครับผมหิวน้ำ หน้าเพิ่นก็เข้าไปทางในแล้วนะครับ ทางบ้านพ่อลูกสองตกไปนะครับผม ฟ้าฮ้อง โอ้เขียดเหี้ยว ไปในน้ำนี่ดอก หมดจังบ่กิน โอ้ยทางคือขรุขระ เป็นตะล่มบ่ หมดก่อนยังล่มเจ็บขาอยู่ เงียบนะครับผม เขาเบิ่งอยู่นี่ก็เงียบกิ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวใหญ่นะครับผม ไปขึ้นไป เหลืออีกหม่องนึงนะครับปูนอยู่พุ่น ถ้าไปเข้าไม้นั่นบ่มีก็สิกลับเลยนะครับผม ไม้ ท่อแดงนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ ก็คือสิได้ตัวเดียวนะครับ พี่น้องนะ กลับแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมออกไม้ พ่อลูกสองกะสิ พาพี่น้องนะครับหายิงปลาอีกคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้อ่า ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมใครชมคลิปนี้ก็ให้ ร่ำๆรวยๆสมหวังทุกอย่างนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ